ลงไปในดินแดนแห่งความลึกลับ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะพาคุณไปสู่หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ คุณเคยคิดไหมว่าใต้เนินเขาเล็กๆนี้ในเมืองซีอานประเทศจีนกำลังซ่อนอะไรอยู่ นี่คือสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้จักรพรรดิผู้รวมจีนเป็นหนึ่งเดียวเขาใช้เวลา สามสิบแปด ปีในการสร้างและใช้แรงงาน เจ็ดแสน คน ใครพอจะทายได้บ้างว่าทำไมมันถึงยังไม่ถูกเปิดในรอบ สองพันสองร้อย ปี ใช่แล้วเพราะด้านในอันตรายมากเกินกว่าที่จะเข้าไปได้แต่อันตรายแบบไหน มาค้นหาคำตอบกันเลยครับ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และความฝันอมตะ ปี สองร้อยห้าสิบเก้า ก่อนคริสตกาล เด็กชายคนหนึ่งเกิดขึ้นมาชื่ออิง ใครจะรู้ว่าเด็กคนนี้จะกลายเป็นคนที่เปลี่ยนจีนและโลกไปตลอดกาล คุณรู้ไหมว่าเขาขึ้นครองราชย์เมื่ออายุเท่าไหร่ สิบสาม ปี เด็กอายุ สิบสาม ปีปกครองราชอาณาจักรคิดดูสิว่าเขาต้องฉลาดแค่ไหน ใน ยี่สิบห้า ปี เขาพิชิตราชอาณาจักรทั้งหกแห่งรวมจีนเป็นหนึ่งเดียวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ แต่การเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนทำให้เขากลัวสิ่งหนึ่ง ความตาย เขาส่งนักเล่นแร่แปรธาตุไปทั่วจีน ไปถึงญี่ปุ่น และเกาหลีเพื่อหายาอมตะ เขาเชื่อว่าปรอทคือกุญแจสู่ชีวิตนิรันดร์ แล้วเดาดูว่าเขาตายด้วยอะไร ถูกต้องตายเพราะพิษปรอทจากยาอมตะที่เขากินเอง ไอรอนนี่สุดๆใช่ไหมครับ แต่ก่อนตายเขามีแผนการสุดท้าย สร้างสุสานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่หลุมฝังศพแต่เป็นเมืองใต้ดินที่เขาจะปกครองต่อไปในชาติหน้า ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ การก่อสร้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ใครพอจะจินตนาการได้บ้างว่าการสร้างสุสานนี้ใหญ่แค่ไหน มันใหญ่กว่าพีระมิดกิซาในอียิปต์ใช้พื้นที่ ห้าสิบหก ตารางกิโลเมตร เท่ากับ ห้า เท่าของเมืองใต้ดิน แรงงาน เจ็ดแสน คนทำงานนาน สามสิบแปด ปี คิดดูสิครับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ทุกคนที่รู้ความลับข้างใน ถูกฆ่าหมดทุกคนหลังจากเสร็จสิ้นการก่อสร้าง ทำไมถึงต้องฆ่าแรงงานทุกคน ใครพอคิดออกบ้าง เพื่อเก็บความลับไม่ให้ใครรู้ว่าข้างในมีอะไร